น้ำปลาทองใส,ใส่เกลืองลองไปต้มแล้วแล้วที่ใส่น้ำตาลให้น้ำตาลรัไม่กินหวานมากปลาสาช้อนสี่ช้อนกันซีชีห่อเนี้งห่อเดินไปเบา คนไปนเรื่อยค,คนภาพเข้มข้นจากการปอกเปลือกเมื่อวานแล้วก็ต้มว้นมายันเช้ามีเวลามาทำเสร็จทีนี้ก็จะเป็นน้ำนม Những lòng sợ kia ti giặt thầu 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 đầu เพื่อล้างกระป๋องแลยวก็เจือจางเพื่อลางกระป๋องไปด้วยแล้วก็ทิ้งหรือไม่ไปใส่ของเดินไฟเบาปิดฝาอย่าทิ้งลืมนมจะเดือดพ่านฟูฟ่องขึ้นมา